ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมนะสมหมายแตก ก็ เช่นเคยครับ ยามเช้าๆ ออกกะมา ออกมาหาลัดเลาะตกปลาเช่นเคยนะครับ แนะนำ อุปกรณ์หน่อย มีคนบอกว่าให้ผมแนะนำอุปกรณ์หน่อยนะครับ ก็เป็น เซตนี้นะครับที่ผมใช้ รอกเป็น ไดว่า Alpha SV นะครับ รอบ 7.2 ครับ สาย PE เป็นสาย PE ของ Fishing ครับ ผมใช้เป็น PE 3 นะ เนื่องจากสายค่อนข้างเส้นเล็ก สาย shock lead ก็เป็นของ Fishing เช่นกันครับ 40 ปอนด์ จิ๊บ ล็อกสแนปเบอร์ 1 ลุยทุกหมาย โอเค ส่วนคันนะครับ แนะนำคันก่อน คัน ไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ก็คือ บิวเอานะครับ แต่เป็นนาต้อมนะครับ งัดไปหักไปบิวให้ผมคันนี้ เวทน่าจะอยู่ประมาณสัก 87 ครับ มันค่อนข้างอ่อนสำหรับผมนะ มันอ่อนกว่าคันแดงอีก แดงดำผม โอเค นะครับก็เช่นเคยครับเหยื่อที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเจ้างูหนามไวตั้น เหยื่อจากค่ายโคราชาเดี๋ยวมาลองลุยกันครับ 10 โมง 11 โมงเช่นเคยกับ โอเคเดี๋ยวไปลองลุยครับว่าเช้านี้ จะมีผลงานหรือเปล่า ไปครับลุยกัน ไม่กี่ไม้ครับ โอ้โหวัดแรงไปหน่อยครับ ปากฉีกเลยดูดิ ขออนุญาต ไซส์ก็โอเคอยู่ครับเนี่ย โอ้ยจะพึ่ง นี่ครับ ไซส์ก็พอได้ครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียวจะฉีกแล้วเนี่ย ดูครับฉีกยับเลยวัดแรงไปหน่อย นี่ครับอ้วนๆ ก็ ตีขึ้นตลิ่งลากลงเนียนๆเลยนะครับมีโอกาสที่ปลาจะกัดสูงเลย โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด เสียงรถมาแต่ไกลเลยรถไปก่อนครับ ตัวนี้ครับ ไซส์นี้ ไซส์ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่กำลังอ้วนๆเลยกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีน้ำเงินตัวนี้ เต็มๆก็คือกัดผิด แล้วก็ ผมลองวัดดูรอบแรก วัดว่าวไป รอบนี้กัดอีก ทำไม่อีกกัดอีก เรียบร้อยเลยรอบนี้ แต่ต้องตีให้ถึงผักนะครับคือแบบนี้น่าโดนมากแต่ว่าผมกลัวหมาเห่ามันมีหมา โอเคได้เรื่อง กับหมาอย่างนี้ เจ้างูหนามไวตั้นเดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด ฝั่งไหนดีครับ เดี๋ยว ขออนุญาตสักครู่ ฝั่งนี้น่าจะดีกว่าครับ พอดีแดดมันส่องหน้านะครับ โอ้ฝั่งเดิมนี่แหละไม่เป็นไร โคตรโหดตัวนี้ โหดโคตร จนได้ ไอ้ลายครับ นี่ น่าจะ ถึง2เปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจครับ ไอ้ลาย นี่พระเอกของเราครับกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียวตัวนี้ เสียงแบบดังเพราะมากเลย บ๊อบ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  กัดได้สะใจจริงครับ <laughs> สะใจมาก ตูมเลยอะ แล้วผมก็สวนนะครับ แต่ตอนงัดนะไม่น่าจะเห็นเพราะว่าผมถอยหลังมาเนี่ยมันปลามันวิ่งย้อนนะครับ ก็เลยต้องถอยหลังมา แต่ความยาวครับ เกินศอก โอ้ยพูดนานหน่อย <laughs> นี่ครับ ไซส์นี้ เจ้าไวตั้น รู้เรื่อง คันนี้นะครับ งัดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> รู้เรื่องครับเจ้าตัวนี้โอเค เดี๋ยวลองใหม่ครับ เดี๋ยวลองใหม่นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไปชั่งให้ดูที่บ้านนะครับเพราะว่าผมก็คาใจเหมือนกัน ไม่ง่ายนะครับที่ ปลาชะโดกัดกบยาง ส่วนมากจะ เอาตัวยากนะครับกัดอาจจะขาดอาจจะ ไม่ติดอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเหยื่อเจ้าไวตันเนี่ยตัวเล็กด้วยเอาอยู่นะครับตัวเบ็ด BKK เบอร์1เอาอยู่สบาย โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อ ไวตันมันทุกหมายซื้อโลด ก็นี่ครับไอโดตัวนี้นะ2พอดี น้ำหนักมือผมก็โดยประมาณ ถ้าไม่ถูกก็ใกล้เคียงนะครับ นี่ ผลงานเจ้าไวตั้น 2 เป๊ะไซส์กำลังสนุกเลยครับไซส์นี้ เล่นทีเผลอด้วยครับผมไม่ได้มองด้วยนะ <laughs> โอเคครับมีสายเข้า ผมไม่ได้มองด้วย ไซส์นี้ครับ ข้างทางกันนะ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีส้มเต็มคำ เต็ม ก็ปากท่อนะครับมันมักมีตัว ต้องลองตีดูครับ เล่นกัดผมทีเผลอเลยผมไม่ได้มองครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงแล้วผมก็ลดคันตามสัญชาตญาณเลยนะครับ ก็ ส่งทันพอดีตัวนี้ รู้เรื่องเสียงเล้าๆนะครับเสียงดังเพ่อมากเลยเจ้าไวตั้น โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้น มันทุกหมาย สื่อโหลด จนได้ ใสไม่โต นี่ครับ มันจะมืดๆนิดนึงเลย ที่จะหันมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับมืด ใสไม่โตครับ ไม่ได้ ไซส์นี้โดนไปหลายตัวแล้ววันนี้ <laughs> เนี่ย แต่ก็เต็มคำนะครับกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีดำ ก็ตี ตรงนี้ผมเดาว่ามันล่มนะครับมันน่ามีตัว มาหลบล่มนะครับเพื่อมีจริง แต่กัดอย่างเมื่อกี้แบบ ตั้งใจมากเลยมันมาอย่างนี้เลย แบบเห็นยันปากอะครับ ตั้งใจกินเหยื่อจริงๆ เรียบร้อยก็เนี่ยขนาดไซส์ก็อย่างที่เห็น ยังเต็มคำนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลดก็โอเคครับ ได้เวลากลับไปพักผ่อนแล้ว โอ้โหวันนี้ ได้งัดครับ ผลงานเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ เดี๋ยวจากค่ายโคราชา มันเป็นยังไงไม่รู้ ตั้งแต่ผมได้ลองเทสมาพักใหญ่เนี่ย ชะโดนี่เลี้ยวใส่ตลอดนะครับ องศาตัวเบ็ด นี่ เห็นไหมครับผมกดแค่ตรงกลางนะเนี่ย นี่ ตัวเบ็ดเปิดขนาดนี้ ก็ได้มันครับวันนี้โอ้โห โดน พี่โดซะด้วย <laughs> เอาอยู่นะครับตัวเบ็ด เบอร์หนึ่ง BKK เบอร์หนึ่งเอาอยู่ครับ โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ้างูหนามไวตั้น เดี๋ยวจากค่ายโคราชาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องกลับไปพักผ่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ สมหมายแตกไป คลิปนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ